บิ๊กไบค์ขแมร์ไม่เกรงกฎจราจรไทย ขับแช่ขวาไม่สนโลก แถมปักธงชาติท้ายรถชัดเจน งานนี้ใครอยากแซงก็หาช่องแซงเอาเองละกัน ก็อย่างที่เราเห็นนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีกลุ่มบิ๊กไบค์หลายสิบคันครับกำลังขี่อยู่บนท้องถนนในประเทศไทยนี่แหละครับซึ่งคลิปนี้ก็ถ่ายโดยคนไทยนี่แหละจากผู้ใช้บัญชี TikTok ท่านหนึ่งปักธงไว้ชัดเจนเลยครับว่าเป็นธงประเทศอะไรคือดูจากการขับขี่เนี่ยนะครับมันก็จะเต็มถนนเลยแถมขับแช่ขวาอีกแล้วขับแช่นานซะด้วยรถที่เขาตามมาข้างหลังนะครับจะแซงไปก็แซงไม่ได้บางคนเนี่ยก็พยายามจะแทรกแล้วบางคันก็แซงได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไปเรื่องนี้ครับถือว่าสร้างความเดือดร้อนจริงๆนอกจากจะทำให้การจราจรมันไม่สะดวกแล้วบางคนก็เสียเวลาในการขับตามหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าขับขี่แบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีวินัยนอกจากไม่ให้เกียรติแล้วยังไม่เคารพกฎจราจรของประเทศอื่นด้วยอย่างน้อยก็ควรจะขับเรียงแถวให้รถคันอื่นเขาแซงไปได้ อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปนี้แบบเต็มๆจากคนไทยที่ถ่ายไว้กันดีกว่าครับ เคสแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเชื่อเถอะครับว่ามันก็ได้ทำให้หลายๆคนเนี่ยหัวร้อนกันมานักต่อนักแล้วพวงมาลัยนี่แทบจะลุกเป็นไฟกันเลยกับพวกที่ชอบขับรถช้าๆชอบแช่เลนขวาทำให้รถคันอื่นที่เร่งรีบมากกว่าแซงไปไม่ได้ บางทีกระพริบไฟขอทางแล้วก็ยังไม่หลีกทางให้สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวออกข่าวกันไปทั่ว เดี๋ยวเราลองมาดูที่พรบจราจรทางบกพ.ศ. 2522 มาตรา 33 34 และ 35 กันดีกว่าครับคุณผู้ชม มาตรา 33 ในการขับรถผู้ขับขี่ต้องขับรถในทางเดินรถด้านซ้ายและต้องไม่ล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถเว้นแต่ในกรณีต่อไปนี้ให้เดินทางขวาหรือล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถได้ 1. ด้านซ้ายของทางเดินรถมีสิ่งกีดขวางหรือถูกปิดการจราจร 2. ทางเดินรถนั้นเจ้าพนักงานจราจรกำหนดให้เป็นทางเดินรถทางเดียว และ 3 ครับทางเดินรถนั้นกว้างไม่ถึง 6 เมตร มาตรา 34 ครับในการใช้ทางเดินรถที่ได้จัดแบ่งช่องเดินรถในทิศทางเดียวกันไว้ตั้งแต่2ช่องขึ้นไปหรือที่ได้จัดช่องเดินรถประจำทางไว้ในช่องเดินรถซ้ายสุดผู้ขับขี่ต้องขับรถในช่องซ้ายสุดหรือใกล้กับช่องเดินรถประจำทางเว้นแต่ในกรณีต่อไปนี้ให้เดินทางขวาของทางเดินรถได้ 1. ในช่องเดินรถนั้นมีสิ่งกีดขวางหรือถูกปิดการจราจร 2. ทางเดินรถนั้นเจ้าพนักงานจราจรกำหนดให้เป็นทางเดินรถทางเดียว 3. จะต้องเข้าช่องทางให้ถูกต้องเมื่อเข้าบริเวณใกล้ทางร่วมทางแยก 4. เมื่อจะแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น และ 5 ครับ เมื่อผู้ขับขี่ขับรถด้วยความเร็วสูงกว่ารถในช่องเดินรถด้านซ้าย และมาตรา 35 ครับ รถที่มีความเร็วช้า หรือรถที่มีความเร็วต่ำกว่าความเร็วของรถคันอื่น ที่ขับในทิศทางเดียวกัน ผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ใกล้ขอบทางเดินรถด้านซ้ายเท่าที่จะกระทำได้ ผู้ขับขี่รถบรรทุก รถบรรทุกคนโดยสาร รถจักรยานยนต์ในทางเดินรถ ซึ่งได้แบ่งช่องเดินรถในทิศทางเดียวกันไว้ ตั้งแต่ 2 ช่องขึ้นไป หรือได้จัดช่องเดินรถประจำทางด้านซ้ายไว้โดยเฉพาะ ต้องขับในช่องเดินรถด้านซ้ายสุด หรือใกล้เคียงกับช่องเดินรถประจำทางแล้วแต่กรณี อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูได้ เพราะเนื้อหานั้นมันเยอะจริงๆ พูดทั้งวันก็คงไม่หมดครับ แน่นอนครับว่าคนไทยร้อยทั้งร้อยก็ต่างไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมนี้นะครับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันมากมายอย่างเช่น เมนต์แรกครับบอกว่าตำรวจอยู่ไหนล่ะนั่น กล้องทั้งถนนจับไม่ได้สักตัว ที่นี่ประเทศไทย top form โดยเฉพาะตำรวจ เมนต์ที่2ครับก็บอกว่าเขาเพิ่งเห็นถนนทางลาดยางดีๆยาวๆ ที่มีเฉพาะในเขตเมืองที่บ้านเขาเลยสนุกเพลินครับ เมนต์ที่3ต่อมาครับก็บอกว่ารถยนต์ทุกคันมีแตร เราควรใช้ตามความเหมาะสม และนี่คือเวลาที่เหมาะสม เมนต์ที่4ครับก็บอกว่าแสดงว่าผู้พี่ๆเนี่ยยังไม่รู้จักรถพ่วงไทยซะแล้ว และเมนต์ที่5ครับก็บอกว่าไปอยู่ไหนก็ควรเคารพกฎหมายบ้านเขา เจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด อย่าให้ใครมาดูถูกว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างในประเทศนี้ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าความปลอดภัยและน้ำใจการใช้รถใช้ถนนนั้น มันก็ควรต้องมีให้กับผู้ร่วมทางด้วยนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญกับมันมากๆ ฉะนั้นครับขับช้ากว่าก็ไปวิ่งเลนซ้ายหรือเลนกลาง เพื่อให้รถที่ขับมาเร็วกว่าได้ไปก่อนนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ